นี่ด้วยจากประสบการณ์ของเราอะครับเราทำมาหลายโครงการนะครับแต่ว่าอยากจะฝากทุกท่านนิดนึงครับว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงแค่ solution ประหยัดพลังงานครับจริงๆมันอยู่ถึงพฤติกรรมการใช้พลังงานของพวกเรากันทุกคนนะครับ เราใช้พลังงานยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับอะไรที่สิ้นเปลืองนะครับอะไรไม่จำเป็นอะไรที่เปิดทิ้งไว้นะครับอันนี้คือ key สำคัญมากกว่าของการลด นะครับประหยัดพลังงานจริงๆนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตของทุกๆคนด้วยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าผมอาจจะฝากว่ามันไม่ใช่เพียงแค่บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเราติดโซลาร์เซลล์แล้วเราจะใช้พลังงานยังไงก็ได้นะครับที่สำคัญคือเราจะใช้พลังงานยังไงให้คุ้มค่านะครับโซลาร์เซลล์ติดไปแล้วเปิดแอร์ยังไงให้คุ้มค่าเปิดแล้วไม่ได้มีคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเกิดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากพฤติกรรมดูว่าเราจะมีพฤติกรรมยังไงที่ ใช้พลังงานที่จำเป็นจริงๆนะครับอุปกรณ์ไหนที่ประหยัดพลังงานใช้อันนั้นเป็นหลักอะไรที่ไม่ประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ลดการใช้ลงนะครับอาจต้องมาจัดกันดีๆเพื่อให้เราลงทุนทั้งพลังงานสะอาดแล้วก็ใช้มันได้อย่างเต็มที่ ตามตัวอย่างที่หลักๆตอนนี้ครับกลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่มโรงงานทุกโรงงานในประเทศไทยเนี่ยติดโซลาร์เซลล์เยอะมากนะครับโจทย์หนึ่งที่ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการต้องการใช้พลังงานสะอาดและเพื่อเข้าไปตอบโจทย์ Carbon Neutrality หรือ Net Zero ต่างๆ ทุกคนติดโซลาร์เยอะมากหลายสาขาสิ่งที่เราเข้าไปช่วยคือการ track การใช้พลังงานสะอาดการผลิตได้เต็มที่ไหมใช้ได้เต็มประโยชน์หรือเปล่ามีการลดการผลิตเท่าไหร่บ้างระบบของเราเนี่ยก็จะคอยตรวจเช็ควิเคราะห์และประเมินความสูญเสียทั้งหมดนี้อัตโนมัติให้นะครับมันเลยช่วยให้ทางผู้ประกอบการโรงงานเนี่ยรู้เลยว่าเราได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่หรือยังนะครับเพราะว่าการลงทุนในเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเราก็ต้องอยากจะให้ได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเพื่อต่อยอดนะครับให้เกิดความยั่งยืนนะครับของผลประหยัดแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ทุกคนเห็นความสำคัญในเรื่องของพลังงานครับแล้วก็ต่อให้เรา รณรงค์ในเรื่องของใช้พลังงานสะอาดนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะให้ลดการใช้พลังงานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพในบ้านในครัวเรือนก็อยากจะให้ทุกคนรณรงค์เพราะว่ามันส่งผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตของทุกคนด้วยก็ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านไหนที่มีเริ่มการประหยัดพลังงานที่บ้านติดโซลาร์เซลล์หรือลดคาร์บอนการแยกขยะการใช้กระติกน้ำส่วนตัวนะครับท่านสามารถจะถ่ายรูปอัปโหลดนะครับ ที่ HopeSpot Web App นะครับเพื่อแลกคะแนนแลกของสัมมนาคุณรวมถึงบัตรสัมมนาเข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆได้นะครับ